สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักพบกับผมอ๊อฟ วัดด่านเนแจ๊ะ <laughs> วันนี้มาทำตามสัญญานะฮะการขัดรอยเฉี่ยวชนด้วยมือนะฮะขัดได้ที่บ้านของท่านนะฮะนะฮะเนี่ยฮะมาทำตามสัญญาที่บอกว่าจะทำคลิปนี้นะฮะนี่ตรงนี้เป็นรอย อันนี้ก็จะเห็นรอยอันนี้เราจะเห็น ชัดเจนสุดนะนี่ก็มีรอยรอยหมดนะฮะยาวๆนู่นเลยแต่ตรงนู้นบุบ <laughs> มันขัดไม่ได้แล้วต้องทำสีนะฮะนี่นะฮะมันมีนี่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 ดูไม่รู้เห็นหรือเปล่าแสงแม่งจ้าวะแดดมันแรงวะนี่เห็นว่านี้เป็นรอยยุบรอยยุบเนี่ยเห็นนะอันนี้เป็นรอยนะอันนี้สีมาติดรถนะฮะขูดนะฮะอันนี้จะขัดง่ายแต่ก็เข้านิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวใช้กระดาษทรายขัดนะฮะเพราะมันตรงนี้มันมันอย่างที่ยุบที่เคยทำไปคลิปที่แล้วนะที่บอกว่ามันจะมีรอยยุบของแลกเกอร์นะฮะถ้าเราใช้กระดาษทราย ลงไปก่อนนะฮะมันจะทำให้เนื้อเนื้อแลกเกอร์มันจะเสมอกันแล้วมันจะดูเนียนแล้วจะมองไม่รู้เรื่องเลยคือไม่เห็นเลยเป็นเนื้อเดียวกันเลยเหมือนสีปกติเลยนะอันนี้จะมาสอนด้วยการขัดมือนะฮะ เอาใกล้ๆก่อน ช้าๆและชัดๆนะจ๊ะ นี่นะไม่ต้องไปซื้อน้ำยาลวงโลกนะอย่างที่บอกนะน้ำยาลวงโลกมันอะไรนะเอากระบองมาตีอะนะไปหาดูคลิปทำไปแล้วทีหนึ่งนะที่เอากระบองตีปังปังอะนะไอ้เหี้ยเอาสีสเปรย์พ่นใส่กระบองก่อนแล้วก็มาตีให้สีติดนะนะ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูว่าขัดออกไอ้สัตว์ไม่ต้องใครใครก็ขัดออกนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือ มันขูดมันขูดใช่ปะมันขูดกับรถไม่ไม่ได้เอากระบองมาตีมันจะสีมันติดไงบางทีสีมันเข้าเนื้อแล้วก็ไม่สามารถขัดให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้ก็คือต้องทำสีอย่างเดียวก็เนี่ยอย่างที่ผมโป้ไว้เนี่ยเห็นปะรอยโป้เนี่ยนี่คือพวกเก็บลักยิ้มเป็นรอยลึกสีกระเทาะกระเทอะอันนี้นี่นี่คือเก็บนะนี่เก็บรอบคันเนี่ยนะเก็บรอยมาเลย ลูกค้ามาบอกว่ารอยรถเขาไม่เยอะนะฮะก็ดูผมโป้ดิรอยเยอะเปล่า นี่แค่ข้างเดียวนะข้างนู้นชิบหายวายวอดเลย <laughs> นี่เขาบอกว่ารถเขารอยไม่เยอะนะเนี่ยเนี่ยโป๊ตรงนู้นแต่นี่นี่นี่แค่นี่แค่ข้างหน้าเนี่ยนี่คือสี่ประตูนะข้างหลังอีกกำลังมีกระบะอีกนะให้ดูแค่นี้ก่อนโอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะเซ็งอ่ะฮะเริ่มเลยดีกว่านะนอกเรื่องเยอะแล้วไอ้สัตว์ <laughs> นี่นะฮะ รอยเฉี่ยวชนเห็นป่ะชัดเจนนะเห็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 นนะคูดมานี่เลยนี่นี่ยาวมานี่เลยเห็นป่ะวะไอ้สัตว์ตรงตรงนี้ไม่ค่อยเห็นวะทำไมนี่นี่เห็นชัดเลยมันลูดยาวเลยเนี่ย นะนี่เราจะใช้นี่ก่อนเลย ไปหาซื้อนะฮะตามร้านพัสดุก่อสร้างนะกระดาษทรายนะเบอร์สองพันนะฮะเบอร์สองพันนะฮะถ้าใช้มือต้องใช้เบอร์สองพันนะฮะอย่าไปใช้เบอร์อื่นนะฮะอย่าให้มันหยาบมันนี้เบอร์พันไม่ได้เลยเบอร์พันก็ถามว่าใช้ได้ไหมได้นะแต่ว่าก็ขัดไอ้นั่นถอกแป๊บนึงอ่ะ <laughs> ถ้าแรงเยอะถ้าบ้าพลังก็ใช้ได้นะนะแต่วันดีกู <laughs> ผอมแห้งแรงน้อยนะ <laughs> เอาแค่นี้พอนะเบอร์สองพันแล้วกันนะหยุนหยุนกันไปรู้เรื่อง <laughs> อ่ะเริ่มเลยไอ้เหี้ยเลอะเทอะแล้วซ่า โอเคอย่างนี้มันจะง่ายกว่าถ้าเกิดอย่างที่สอนไปวิธีการขัดทีแรกใช่ไหมใช้เครื่องลงไปเลยนะมันจะช้านิดนึงถ้าเกิดเราเอากระดาษทรายลงก่อนเราจะขัดไวไวกว่าเดิมเยอะแล้วเราขัดสีที่มันมาติดอ่ะติดกับรถเราออกไปก่อนแล้วทีนี้เราก็ขัดทีนี้มันจะออกง่ายแล้วส่วนไอ้ที่มันกระเทาะออกไปแล้วโดนขูดเนื้อเราออกไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถกลับมาได้ก็อย่างที่เคยบอกไปโอเค เดี๋ยวเริ่มเลย เก็บผ้ากัน ว้าวนี่นะฮะรอยนี่รูดรูดยาวมานี่เลยนะ แม่งไม่ค่อยเห็นวะ สีมันดำวะ เดี๋ยวดูดิ เออชัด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  ให้ดูก่อนรอยขูดนะฮะนะ ถ้าคุณไปขูดแบบว่าไปขูดประตูบงประตูบ้านสีมาติดอะไรแบบเนี้ยเออหรือไม่ก็ขูดรถแถวบ้านบ้านตรงข้ามเนี้ยนะเป็นรอยอย่างเงี้ยกระดาษทรายนะฮะขัดเลย ขัดไปเลยฮะเน้นตรงที่มี รอยนะฮะ ขัดไปเลยตรงที่มีรอยไม่ต้องขัดเยอะนะขัดเยอะสีแตกนะขัดเฉพาะแค่ให้มันสีสีที่แบบว่ารถฝ่ายตรงข้ามหรือเราไปขูดตามประตูบ้านอะไรเงี้ยรั้วบ้านอะไรเงี้ยแล้วสีมันมาติดเงี้ยสีรั้วบ้านมาติดสีรถตรงข้ามมาติดอย่างเงี้ยเราขัดแค่เฉพาะให้ที่สีมันมาติดนะฮะนะที่สีมันมาติดเนี่ยออกแค่นั้นเองแค่มันออกนะฮะขัดแค่ประมาณนึงนะไม่ใช่ว่าเน้นเต็มที่โอ้โหกดแบบว่าบ้าคลั่งเลยบ้าพลังอ่ะสีคือสีแตกนะคือ ไม่สามารถช่วยทำอะไรนะคือต้องพ่นใหม่อย่างเดียวทำสีอย่างเดียวเลย โอเคนี่นะฮะถูออกนะเอาแค่มันออกนะ ลูบน้ำนะเอาน้ำถูไปนะฮะดูไปนะฮะ จังหวะน้ำไหลนะถูไปว่ามันออกออกหมดยังถ้ารู้สึกว่ามันยุบยุบแล้วก็ลูบเน้นนิดนึง นิดนึงประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมอ่อนนี้ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะฮะ โอเคแค่นี้เองง่ายชิบหายวายวอดเลยนะไม่ต้องไปซื้อน้ำยาลวงโลกหรอก <laughs> ไอ้สัตว์ น้ำยาเหี้ยอะไรสัตว์ เว้ยพวกมึงขัดกันง่ายยังไงสัตว์ทำเหี้ยอะไรสัตว์ นี่ดูเนี่ย อันนี้ฮะอันนี้ของจริงนะทำจริงนะฮะอันนี้คือวิธีจริงฮะที่ใช้ผลและได้จริงด้วยนะ นี่เช็ดเช็ดนะฮะเช็ดให้แห้งนะเห็นนะจะด้านเห็นปะวะ เห็นปะเนี่ย <laughs> โทรศัพท์ไม่ค่อยดีแล้วแสงโอ้แสงมันจ้าว่ะมองไม่ค่อยเห็นเลย เนี่ยเห็นปะวะ เออเห็นแล้วนะอ่าอ่านะ อ่านะเห็นนะเห็นนะนี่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 มันจะด้านด้านเห็นนะเป็นมันเป็นรอยกระดาษทรายมันด้านเพราะกระดาษทรายเห็นนะจะด้านหมดเลยที่เราขัดกระดาษทรายลงไปมันจะด้านหมดเลยมันจะไม่มีความเงาทีนี้เราจะมาทำให้เงาวิธีเดิมนะฮะ ใช้ผ้าโอเค ขัดป้ายยาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ต้องเยอะมาก โอเคขัด ถูนะใช้เหมือนเหมือนที่สอนขัดไฟอ่ะ กำผ้าไว้เลย ถู ถูจนกว่า รอยเส้นกระดาษทรายจะหมดอ่ะ จนมันขึ้นเงาอ่ะ แต่สีดำค่อนข้างจะไอ้นี่หน่อยนะสีดำค่อนข้างจะขัดให้มันหมดเส้นยากกว่าสีอื่นนิดนึง สีดำนี่เป็นสีที่เงาที่สุดนะฮะบอกไว้เลยส่วนสีขาวนี่เป็นสีที่ไม่เงาที่สุด อันนี้เรื่องจริงสีดำเป็นสีที่เงาที่สุดนะแต่ว่าแม่งรักษายากนะจอดแป๊บเดียวฝุ่นแม่งก็เกาะแล้วแม่งก็แม่งหมอกแดกแล้วไอ้สัตว์จอดแป๊บเดียว ต้องพกไม้ขนไก่ไว้นะฮะอย่าไปใช้ผ้าเช็ดนะฮะ ใช้ผ้าเช็ดก็ถอกอะไอ้นั่นถอกอะ เนี่ยไม้ขนไก่ดีที่สุดซื้อไม้ขนไก่พกไว้เลยนะรถของท่านเป็นสีดำนะฮะเอาไว้ปัดฝุ่น ถ้าเช็ดนะโอ้โหเช็ดก็ต้องเช็ดทั้งวันอะเช็ดตายอะเช็ดเหนื่อยเลย นี่ฮะถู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 ไปเรื่อยๆเริ่มเงาแล้วเห็นนะ เส้นกระดาษทรายมันเริ่มหมดแล้วเราเราเราใช้กระดาษทรายเบอร์สองพันด้วย เม็ดทรายมันจะละเอียด มันจะประหยัดแรงเรา แต่ถ้าเราใช้เบอร์พันแม่งก็โอ้โห เหนื่อยวะจริง อย่าใช้เลยนะ นี่วิธีง่ายๆว่ามันก็ไม่มีรอยเลยเห็นปะฮะหายมาแล้วนะ ฮะ ง่ายชิบหายเลยฮะ ไอ้เหี้ย ฮะง่ายกว่าน้ำยาลวงโลกอีก <laughs> เออขัดไปเรื่อยๆฮะ ขัดไปจนกว่าเส้นเป็นหมดเส้นกระดาษทรายนะฮะ อย่างเงี้ยคือเงาแล้วแต่เราจะผมจะขัดอีกซ้ำไปอีก ซ้ำไปเรื่อยๆย้ำเข้าไป เนี่ยออกกันเนี่ย เนี่ย นี่ก็เช็ดออกปุ๊บทีนี้เงาแล้วนะ เงากว่าสีตัวรถอีกมั้ง เงากว่าสีเดิมอีกทีนี้ ไอ้ตรงที่โดนเป็นสีเป็นรอยนะ หายไปแล้ว นี่สีมาติดแน่สามารถขัดได้ที่บ้านของท่านเลยง่ายๆนิดเดียวเองนะไม่ต้องซื้อน้ำยาลวงโลกเนี่ยเห็นไหม วูบ โอ้โหโอ้แม่เจ้าเว้ย <laughs> เห็นไหมไอ้เหี้ยเงาร้องไห้ <laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยเห็นนะใสแนวไอ้เหี้ยใสว่าสีเก่าอีกเห็นนะฮะฮะไอสัตว์เงาร้องไห้เลย <laughs> ไอ้เหี้ยแมงวันเกาะหัวแตกอะลื่นไอ้สัตว์ <laughs> โอเคใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ใบมะกรูดที่กูแดกด้วย <laughs> ไอสัตว์กูจะแดกต้มยำ <laughs> โอเครู้เรื่อง <laughs> กดติดตามไปด้วยนะจ๊ะ <laughs> แค่นี้แหละเดี๋ยวมีคลิปไหนแบบว่า เดี๋ยวเจออะไรแบบว่าไอ้น้ำยาลวงโลกอะไรแบบว่าพอแก้ลำมันได้เดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปใหม่นะฮะรู้เรื่องแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากแต่จ๊ะ